กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับหนูเองเนาะในช่อง Hey Kate นะครับผม ซึ่งใช่วันนี้เราจะมาตอบ Q&A กัน ก็นะเริ่มคำถามแรก จาก มีมคอฟฟี่เนาะ Q&A ข้อหนึ่งอยากกินช็อก ดูไบไหม ช็อกโกแลตดูไบอะนะจริงไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่ปกติจะชอบกินช็อกโกแลตแบบปกติอะไรว่านั้นซะมากกว่าหรืออะไรประมาณนั้นอะ เออ จริงก็ ช็อกโกแลตดูไบ ถ้าถามว่าสนใจจะลองกินไหมก็น่าจะอยากลองอยู่นะแต่ก็ไม่แล้วกันสองมี <laughs> ขอข้าม สามชอบมีคนทำคลิปด้วยไหมก็ชอบอยู่ถือว่ามีความบันเทิงหรืออะไรพวกนั้นนะต่อมา Q&A ข้อหนึ่งคุณใช้แอป FIFA คลิปใช่ไหมใช่ครับผมสองคิดที่จะทำคลิป fan art ไหม ก็ถ้าเกิดมีเยอะกว่านั้น ก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะลองทำดูนะแต่ด้วยความที่แบบไม่ค่อยมีคนวาด fan art ให้สักเท่าไหร่อะ สามคิดว่าจะทำคลิป Roblox อีกไหมก็ถ้ามีเกมไหนน่าสนใจพอที่จะแบบว่า จะเอามาทำคลิปก็ คงจะมี ในคลิปนี้เลยเนี่ยแหละแต่ว่า Q&A คิดว่าจะเปลี่ยน OC ไหม ก็ไม่รู้ก็ต้องรอดูอนาคตเอา หรือถ้าตอบตรงๆแบบง่ายๆก็คือไม่ <laughs> สองถ้าหนึ่ง sub ถ้า1,000 sub แล้วจะทำอะไร ไม่รู้สิ ทำคลิปรวม fan art หรืออะไรอย่างนั้นมั้ง โอเคก็มาแก้ตรงนี้นิดหน่อยนะพอดีในคลิปหนูเพิ่งสังเกตตัวเองว่าหนูเผลอข้ามข้อ3ไป ก็คือข้อ3ถามว่าเหนื่อยไหมที่ต้องทำซีรีส์ก็ไม่ ง่ายๆเนาะสี่ที่ผ่านมาอยู่กับพี่ชายแล้วเป็นไงบ้างปวดหัว <laughs> แอบปวดหัวอยู่นิดนึงนะบางทีไม่รู้เรื่องยังไงต่อ Q&A ข้อหนึ่งอายุกี่ ปีปีนี้อะนะก็15ปีนี้ สองรักหมาหรือแมว ทั้งคู่ สามคิดยังไงกับ killer กับ healer เฟื่อน สี่คิดมันออกแล้วครับ ชอบเพลงแนวไหนแนวอะไร ไม่ดิชอบเพลงแนวอะไรแนวไหนก็ทุกแนวฟังหมดแล้วครับ ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร vivo โอเคก็ มีถามมาแค่นี้แล้วคือ คลิปมันแค่2 นาทีเองเพราะงั้น ก็นะ เราจะมาเล่นเกมนี้กัน ก็นะ คือถ้าเกิด จริงเกมนี้หนูเล่นมาก่อนแล้ว แต่ก็ไม่ได้เล่นนานมากเลยแหละ โอเค วันนี้เราจะมาตามหาแมวที่โดนขัง ซึ่งก็ใครที่เคยเล่นกันมาก่อนก็พอจะรู้บ้างนะว่าเล่นยังไงบ้าง โอเค ฮีแอปเปิล นี่ โอเค อ่ะ ต้องหากรงแมว แมว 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 ว้าว ที่ตู้นี้ เอโออะไรอะ เปิดกล่อง โอ้ reward unlock kibble อาหารแมว โอเค ตามหาต่อเนาะ โอเค โอเค ถ้าเกิดเหยียบอยู่เฉยๆมันจะไปไหนไม่ได้เนาะ โอเค เอาละ โอ้ ก็ ต้องระวังไอ้พวกนี้ด้วย โอเค เอาละ ปุ่มอุ่น <laughs> สูงเลย โอ้โอเค อันนี้ ต้องหา ต้องเอาลูกบอลอันนั้นมา เอา โอเคกรงแมวตรงนั้น ดีคือ เย้ บัตเลอร์ โอเค ทีนี้ก็ <coughs> โอ้ห้องลับ โอเค ก็ไม่มีอะไร โอเค แมว มา โอเค ก็ต้องระวังกันหน่อยนะ มา กด แล้วก็ ก็ต้องไปอีกทางนะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เมียว <laughs> โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเค โอ้ย อู้ โอ้ my god โอเคโดนแสงสีม่วงก็จะแบบบาดเจ็บเนาะ โอเค อ่ะ หญิง This cute ดูซิว่าได้อะไร ซันนี่ เย้ โอเค กดปุ่ม วู้ โอเคมีแอปเปิลให้เก็บ ไข่ อู้ห้องลับ โอ้ ออบบี้ชัดๆ โอ้โอเค มันเหมือนเกมกระจกใน Squid Game อะ โอเคใช้วิธีนี้แหละ โอเค นี่ไปได้ โอเคถึงแล้ว ไป ตัวอย่างเนาะ Sapphire โอ้ my god โอเค วับ โอเคเปิดประตู ไป วับ โอเค เพน อันนี้ต้อง อันนี้ต้องใช้ไข่สีไข่ที่เป็นรูปดาว โอเค โอ้โห นี่ต้องมีกุญแจ โอเคเราต้องหากุญแจ อ่ะติด โอเค <laughs> ไต่ขอบไปเลยถึงมันจะโกงไปหน่อยก็ โอเค นั่นไง หมี แอปเปิลด้วย เก็บกุญแจ โอเค เย้เปิดได้ละ โอ้ อ๋อ Out of TV you like game more มา มันได้มั้ย เอ้ได้ด้วย เย้ โอเคเว็บ วับ โอเค อ่ะ กด แล้วก็ไปตรงนั้น ต่อไปเก็บแอปเปิลนะ โอเค โอเคเดี๋ยวไปทางนี้ก่อน โอ้ โอเคโอ้ ไม่มีอันนี้ ไก่ อ่ะ โอเค วู้ มีไปชั้นอื่นด้วยเดี๋ยวเช็คอะไรก่อนนะ เช็ครอบๆน่าจะไม่มีอะไรนะโอเค ไป โอ้โอเค มาชั้น2โอ้แมว ปึ๊บ โอเค ละ โอเคตรงนี้ด้วย มา แมว แอตลาส ดูนี่ อ๋อแมวตรงนี้โดนขังอยู่นี่ อ๋อโอเคโอเค เอ้ยนี่ไม่ โอเค ดูสิ ได้เพปเปอร์ อ้าว เดี๋ยวต้องหาทางไป เดี๋ยวเราโอ้โห ปึ๊บ โอ้โห ปึ๊บ โอเค ว้าว ดูสิ พลัชชี่ เฮ้ อะไรเนี่ย โอเค แต่ว่า แค่ โอเค สวิช โอเค รีบไปรีบไปรีบไป โอเค ปึ๊บ ยิบจิบ นี่ นี่ ได้แล้ว เย้ แคททูนโอ้โห แคททูน ทีนี้ก็ต้องหาทางไปตรงนั้น มันทำอะไรอะ โอเค กี โอเค ได้โคด้า สุดยอด ทีนี้ก็ เป็นแค่กล่องเดินได้ไม่มีอะไร เมา โอเค ได้ Snowy อ๋อ โอเค มีใครไล่นะ วิ่ง ได้คิลันโทร ถ้าอ่านผิดเลยก็ขอโทษ โอเค ไปดัน ได้ปุ่ม โอเค สวย อะ มากดปุ่ม เยี่ยม โอ๊ยลวก ครับ โอเค เก็บ วู้ มิสเตอร์มิกเกิลส์โอ้โหตัวตลก โอเค โอ้อะไรวะเนี่ย มีไข่อะไรไปแล้วที่อันเนี้ย โอเค มา ปึ๊บ ได้ปั๊มกิน เยี่ยม โอเค หนี นี่ โอเคยอดเยี่ยม เก็บอันนี้ก่อน ได้ โครเวอร์ น่ารักอะแต่ละตัว แล้วนะแล้ว โอเค สวิตช์ อ๋อนี่แมว เอ้ยน่ารัก โอเค น้อง art teacher ครูศิลปะ อันนี้ต้องใช้รูปป่า เอาอันนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย โอเคเพิ่งรู้ โอเคตรงนี้ เยี่ยม เอสเป็น วับวับวับ ทีนี้ เป็น รอยเหรอ อันนี้ให้ไปนี่อ๋อได้กุญแจสีรุ้ง โอเค โอเค มา สัก มันอ่านนี้ไหม โอเคปานี้ก็ได้ เยี่ยม โอเค วิ่ ได้แล้ว เนสซี่ เนสซี่ เนสซี่สักอย่าง โอเคทีนี้เราก็เอา ตรงนี้ด้วย ลูบี้ ลูบี้หรือลูดี้ โอเคไม่รู้ เอาล่ะ ทีนี้เราก็จะไปที่ห้องอันนู้นที่มันอันนี้ อยู่ในกล่อง เกิดนี่ทัน วู้ มาแล้ว โอเค มีแอปเปิลตรงนั้น โอเคโอเคโอเค เยี่ยม เราต้องไปประตูตรงนั้น โอเค เข้าไป โอเค มา ไอ้น้องมันเรียนมันเรียนเหรอ ดันลูกบอลไปปุ่ม เยี่ยม ก็ต้องคอยแอบอยู่ในกล่องด้วยไม่ให้ถูกจับได้ แล้วคือโห โอเค ดีเจ โอเค ทีนี้ กระดิบ โอเค ต้องคอยแอบอยู่ในกล่องด้วย <laughs> สิ เฮ้ยเสียวๆหน่อยนะ โอ้อะไรอะ โอเค ต้องรอให้อันนี้มา ไม่ได้โอเค น้องแมว ว้าว เชสเตอร์ โอ้ my god เอาละ มา โอ้โห เอ๊ะโอเค วิ เอาละได้ ด็อกเตอร์พาวส์ น่ารักแต่ละตัว เอาล่ะเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน หลังจากที่อันเนี้ยนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย แล้ว Q&A ในปีหน้าก็ ให้มันเยอะกว่านี้หน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าแบบมันสั้นไป โอเค บาย